สวัสดีครับ ผมชื่อนายกันตพัฒน์ อิทธิเกียรติยศนะครับผม ชื่อเล่นชื่อปอนครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีครับผม อาชีพของผมก็คือเป็นนักร้อง นักเต้น แล้วก็อาจารย์สอนเดินแบบนะครับผม คราวนี้เรามาเข้าคำถามที่ทางโครงการอยากจะถามของ ผู้เข้าประกวด สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ทำไมถึงต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องบอกตรงเลยว่า ผมเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองสูงมาก และเวลาไปแคสงานหรือว่าในการพบลูกค้าเนี่ย ผมจะต้องรู้สึกว่างานนี้ผมจะต้องได้ หรือว่า ลูกค้าจะต้องพึงพอใจในความสามารถของผมนะครับผม แต่บางงานที่ผมเจอหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านๆมาคือ อันดับแรกคือรูปลักษณ์ภายนอก พอเขาเห็นรูปลักษณ์ภายนอกผมเนี่ยกับ <coughs> เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เข้าไปแคสงานที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดีกว่าเนี่ย แน่นอน <coughs> มันเหมือนการปิดกั้นหรือการปิดใจของ ลูกค้า หรือฝ่ายแคสติ้ง <coughs> จนทำให้เขาเนี่ยลืมมองในความสามารถของ ผมที่ผมมีไป <coughs> เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตอนนี้ ผมมีพรสวรรค์อยู่กับตัวเอง แต่สิ่งที่ผมขาด ก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกซึ่งเปรียบเสมือนพรแสวง ในเมื่อผมเห็นโครงการดีๆของทางสยามเลเซอร์คลินิกเนี่ย ได้เปิดขึ้น <coughs> และผมก็ <coughs> ศึกษาดูตั้งแต่ <coughs> ซีซั่นที่หนึ่งถึงซีซั่นที่สาม ผมจึงมั่นใจว่า ผมต้อง มีพรแสวงแล้วแหละ <laughs> ก็คือ ในการมาสมัคร ในโครงการ Makeover กับทางสยามเลเซอร์คลินิกในครั้งนี้ นะครับผม ส่วนข้อต่อมาก็คือ ทำไมผมถึงมั่นใจ ที่จะให้ทางสยามเลเซอร์คลินิกเนี่ย Makeover ในตัวผม <coughs> ก็คือต้องยอมรับว่า ผมเนี่ยก็มีการเคยทำศัลยกรรม มานะครับผม ทั้งตาเอ่ยทั้งจมูกเอ่ย แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นทำใน หนึ่งเราอาจจะมีความรู้ไม่เพียงพอนะครับผมหรือว่าเพื่อนแนะนำ จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาหรือว่าได้ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีเท่าที่ควร พอผมได้รู้จัก สยามเลเซอร์คลินิกผมก็ติดตามข่าวสารในการแข่งขัน การประกวด Makeover ตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งถึงซีซั่นที่สามนะครับผมดู ผลลัพธ์ต่างๆออกมาของการประกวดและดูรุ่นพี่ที่ before after จากการ Makeover ของทางคลินิก รวมถึงศึกษาในแฟนเพจ ของทางสยามเลเซอร์คลินิก ดูรีวิวต่างๆ ความพึงพอใจของลูกค้าที่มาใช้บริการกับทาง คลินิกเนี่ย เขาพึงพอใจมาก เพราะฉะนั้น ผมถึงมั่นใจว่า ทางสยามเลเซอร์คลินิกเนี่ย เป็นสถาบันเสริมความงาม ที่มีความรู้ความสามารถ และจะสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับทางลูกค้าได้อย่างดีที่สุดแน่นอนครับผม ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเลือกผม แน่นอน ผมอาจจะบอกสั้นๆว่าเลือกผมเถอะ ผมอยากได้โอกาสที่ดีให้กับ ชีวิตตัวเอง ผมอยากจะรู้สึกว่าผมเกิดมามีพร้อม ทั้งความสามารถและรูปลักษณ์ภายนอก และผมอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับ เพื่อนๆบางคนนะครับ ที่รู้สึกว่า ฉันมีความสามารถเท่านั้นก็พอแล้ว ฉันสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต ของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีรูปลักษณ์ภายนอก ผมเลยอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ <coughs> อยากจะบอกว่า นอกจากความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่ควบคู่กันไปในการดำรงชีวิตในปัจจุบันเนี่ย ก็คือรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่ง <coughs> รูปลักษณ์ภายนอกของคุณจะเปรียบเสมือนประตู <coughs> หรือว่า <coughs> เป็นใบเบิกทางทำให้คุณ ได้รับโอกาสดีๆ จากผู้อื่นและจากสังคมมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่า ต้องหน้าตาดีเสมอไปหรือว่า มีความสามารถอย่างเดียวไม่พอ แต่ถ้าคุณมีความสามารถด้วยและมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีด้วย นั่นก็จะเป็น <coughs> สิ่งที่ง่ายที่สุด สำหรับในการดำรงชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้นะครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่า <coughs> ทางสยามเลเซอร์คลินิกเนี่ย คงจะเปิดโอกาส และมอบโอกาสดีๆให้กับผมนะครับผม ถ้ายังไงผมต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ